ถ่ายรูปหนูไหนยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย นี่หนูอยู่ที่ไหนอะบ้าน
อยู่หัวหิน
แล้วหนูมาใคร
มากับแม่
ไหนแม่ขายอะไร <laughs> เข้าใจมาถามว่าอันนี้อะไร <laughs> ถามว่าอะไร อยากรู้ว่าอันนี้อะไรถาม โอ้ซื้ออะไร ซื้ออะไรเขาบอกขากล้องลุงถ่ายรูป
แม่มีบ้านบอลด้วย แม่มีบ้านบอลด้วย
ใหญ่ก็อดดูไม่ได้หรอกของเก่า ไงก็ต้องซื้ออยู่ดี อุ้ยคิมนี่น่าสนใจเว้ย คนขายไม่มีเดี๋ยวมาใหม่ ลุงอยู่ขายโทรศัพท์ เจอแล้วขากล้อง มีสองอันแล้ว พอละ นะสองอันพอ เครื่องกรองน้ำ ลุงใหญ่จำเป็นต้องพูดติดต่อกันแล้วก็พูดดังๆเพราะว่าตอนนี้มีลิขสิทธิ์เพลงเสียงเพลงรอบๆเยอะมากมายคราวนี้เรื่องเสียงเพลงเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ต้องพูดไปแล้วกลบเสียงเพลงไปเรื่อยๆให้ได้ยินเฉพาะเสียงลุงใหญ่ ก็โอเคพ้นแอเรียที่เป็น เสียงเพลงแล้วช่วงนี้ก็เข้าสู่ป่าเบิ้ม ป่าเบิ้มไว้ทุกข์ให้ลูกด้วย พอดีเลยไว้ทุกสองที่เลย ก็ ดูเครื่องมือเครื่องไม้ นี่ของใหม่ลุงใหญ่ไม่สน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สนซะจริงๆเนี่ยสนใจของเก่า ไม่รู้ยังไม่ซื้อดีกว่า เดินถ่ายไปก่อน เดินคุยลุยถ่ายไปก่อน ลุงใหญ่มีความจำเป็นต้องพูดติดต่อเพราะว่าเสียงลุงใหญ่หยุดเมื่อไหร่เสียงเพลงลิขสิทธิ์เพลงเข้าทันทีตอนนี้มีเสียงเพลงอยู่แว่วๆอยู่ไกลๆก็ลุงใหญ่พูดไปเรื่อยๆพูดไม่หยุดนี่ฝาน ไม้จันโอ้ ฝานแบบนี้เมื่อก่อนลุงใหญ่ เด็กๆเคยใช้สำหรับผ่ามะพร้าว ตอนนี้ก็โตแล้วเลิกผ่าแล้วมะพร้าวอู้ แว่นสวยๆเยอะแยะเลยเว้ยลุงใหญ่เป็นคนบ้าแว่น แล้วดูสิ แว่นสมปรารถนาว่า แว่นอะไร ดู ของใหม่ล้วนๆ อันนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่เป็นของปลอมของใหญ่ของแท้อันนั้นอันนี้ไม่ใช่ของแท้ ดูรู้ ทำเลียนแบบอันที่ลุงใหญ่เคยใส่ที่ลุงใหญ่มีอันนั้นของจริง ดูที่ตรงนี้ มองเผินๆก็คล้ายๆกันนะ ดูที่ตุ่มตรงนี้จะมีตุ่มขานี่ดูงานรู้ว่าพอหยิบงานปั๊บดูเนี่ยรู้เลย ว่างานมันคนละแบบเลยงานมันไม่เนียน ครับก็ ให้ดูว่างานมันไม่เนียน โอเค รู้เรื่อง วันนี้ไม่มีอะไรที่ หลอกลุงใหญ่ได้ไปซื้อคิมสักหนึ่งอันครับก็ โอ้ตรงนี้มี แอเรียนี้มีอะไรสักอย่างมีพวก เสื้อผ้าเก่า เดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้าประเภทเสื้อผ้าใช้แล้ว มือเซเว่น เซเว่น เซเว่นอะไรก็ไม่รู้ seven hand นู่ไม่ใช่ เป็นของใหม่นี่ของเก่า
เสื้อมีไซส์ S M L
ของหมด ต้องระวังนะฮะดูรู้เลยของหมดอายุ คือของที่เขาหลุดสต็อก แต่อันนี้รองเท้านี่ ไม่หมดอายุเป็นรองเท้าใหม่ สภาพใหม่รองเท้านี่ก็น่าจะใช้ดี ใช้ได้ใหม่ รองเท้าไม่กลัวน้ำ69 บาทโอ้ อันนี้89เฮ้ยแอตตา89ลุงใหญ่ซื้อตั้ง100ที่ใส่อยู่นี่ไงไม่เชื่อดูดิ นี่เหมือนกันเป๊ะเลย ดูแล้ว89มันจะเหมือน กาแฟนั่นหรือเปล่า เขาเรียกกาแฟอะไรก็ไม่รู้อะที่ปลอมปลอมเหมือนเป๊ะเลย นี่เหมือนหนังเลย69 69 นู้น อันนี้89ของนี้โอ้89น่าสนใจนะ ส่วน area นี้เป็น พวกอาหารการกินนะครับ แล้วก็ Tesco Lotus อยู่ตรงนี้นี่เองนี่นะมองเห็น Tesco Lotus area นี้ใกล้ๆ Tesco Lotus ครับ ก็มีอาหาร การกินมากมายที่ขายอยู่แถวนี้ครับ โอเค วันนี้ก็ลุงใหญ่ถ่ายไปแล้ว6 นาทีครึ่ง กำลังจะถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ครบ10 นาทีจะดีไหม ถ้าไม่มีเพลงอย่างนี้หายากโอกาสนี้ โอกาสที่จะ ลุงใหญ่พยายามไม่ถ่ายซ้ำ แม้กระทั่งที่จอดรถก็ เอาสักหน่อยนะโอเคดูหน้าลุงใหญ่ดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไง คนชอบดูแว่นลุงใหญ่ว่าวันนี้ลุงใหญ่ใส่แว่นอันไหน ก็อันเนี้ย เป็น คล้ายๆแว่นสายตาแต่ไม่ใช่หรอก อาจจะมีสายตานิดๆแต่ลุงใหญ่ใส่ได้คือมันไม่ ตาลุงใหญ่มันไม่ค่อยเลือกมันไม่เคือง มันไม่เคืองก็ใส่ได้ ก็เลยใส่ เพื่อ กันแมลงเข้าตาเวลาขี่มอเตอร์ไซค์วันนี้ลุงใหญ่มอเตอร์ไซค์สุด love มาเดี๋ยวพาไปดู ก็คงต้องไปต่อนะ อาจจะไปซื้อครีมสักอันนึง จะดีไหมเนาะครีม น่าจะดี ซื้อครีมสักอัน โอ้เมื่อกี้เห็นลุงเล็กทำอันนี้นี่ ฟีโน่ ท่อไอเสียสวยๆ ชอบท่อไอเสียแบบนี้ไปติดรถเราสแตนเลสใช้ทน ใช้ดีอ้าวสวัสดีครับป๋าเบิ้มโอ้โห never see long time โหหมวกไว้นี้นาวิกโยธิน หมวกหายาก
เพิ่งมาถึงนึงไงเนี่ย
เพิ่งมา เนี่ย
รถเก่งมาป่ะ
ป้า <laughs> รถ
จอดเก็บแล้ว
ไม่ได้เก็บโอ้โหขับเรื่อยทุก2
เลย
วันเลย
นึกว่าเบื่อเลย
ไม่เบื่อจะซื้อไง
ป่า
<laughs> มี2 คันขับไอ้ปิกอัพคันขาวซูซูกิด้วยเพราะว่าไอ้เขาเอามาให้ใช้คือรถเขาไม่มีที่จอด ไอ้บริษัทเพื่อนกันนะ ก็เลยคราวนี้ต้องขับ2 คัน แต่ยังไงรถเก๋งก็
นี่ก็จอดทิ้งไว้ไม่ได้ใช้
แต่รถเก๋งผมก็จะขายนะเพราะว่ารถปิกอัพมันใช้ดี รถเก๋งมันเกินความจำเป็น
ถือไปเลย
ใต้ถุงก็จะไม่มีถุง